มื้อนี้เมนูเด็ดๆเลยครับฝรั่งบ๊วยนะครับ มาเบิ่งขั้นตอนการทำฝรั่งบ๊วยนะครับมื้อนี้นะครับ อ่า เริ่มต้นห้องก็เอาบักสีดามานะครับ นั่งปอกเปียกจุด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 อยู่แบบนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆซะก่อนนะครับจนกว่าจะปอกเปลือกหมดนะครับ บ่มีหยังนะครับขั้นตอนแรกนะครับ คือฝานเปียกหมากฝรั่งนะครับ ให้มันพอดีสวยๆงามๆดูกลมๆนะครับ <coughs> แล้วก็เอาแช่น้ำร้อยไว้นะครับ จนกว่าจะพอที่เราจะเฮ็ดแต่ละมือนะครับ มือหนึ่งผมก็เฮ็ดประมาณ สิบแปด สิบเก้าโลหรือยี่สิบโลนะครับประจำนะครับทุกวันนะครับ นะครับโอ้คุณแม่ต้องมาทำช่วยนะครับวันนี้ เห็นบ่ คุณนายบางอ่อนเพิ่นมาเฮ็ดซอยลูกชายเพิ่น อ่าก็ตอนนี้ก็กำลังรับสมัครแม่บ้านอยู่เด้อครับเด้อ <laughs> ผู้ใดสนใจนะครับอยากจะมาเฮ็ดฝรั่งบวยนะครับเฮ็ดมะม่วงบวยนะครับขายผลไม้ นำ กะสมัครยื่นใบสมัครมาได้ครับช่วงนี้โสดนะครับว่างนะครับนะครับปอกเปลือกเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปเฮ็ดบวยมาแล้วนะครับเราก็มาเทออกนะครับ ล้างอย่างดีนะครับ เพื่อขั้นตอนนะครับ ล้างเสร็จนะครับเราก็จัดขึ้นตู้ให้สวยงามที่สุดเท่าที่เราจะเฮ็ดได้นะครับเพื่อหยังนะครับ เพื่อความสวยงามน่ารับประทานนะครับความสะอาดตามีระเบียบวินัยนะครับ ค่อยๆจัดไปนะครับ จากฝรั่งดองนะครับ หรือฝรั่งบ๊วยนะครับ บางคนเรียกฝรั่งดองผมก็แปลกใจอยู่เพราะฝรั่งแค่บ๊วยนี่ไม่ได้ดองนะครับ ฝรั่งแช่บ๊วยนี่ไม่ได้ดองนะครับต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะครับฝรั่งแช่บ๊วยนะครับ คลุกเคล้ากับน้ำบ๊วยนะครับไม่ได้ดองนะครับ เมื่อเราจัดฝรั่งเสร็จแล้วนะครับ สวยๆนะครับเราก็จะตามด้วยมะม่วงบ๊วยนะครับ มะม่วงบ๊วย ขึ้นลูกใหญ่ๆโตๆสวยๆนะครับ เมื่อเราจัดมะม่วงบ๊วยเสร็จแล้วก็ตามด้วยแตงโมนะครับ เพราะว่าเราต้องจัดให้เป็นช่องให้ระเบียบแบบมองเข้าไปแล้ว สีตัดกันอย่างสวยงามนะครับมีระเบียบวินัยน่าทานน่ารับประทานนะครับ แบบสไตล์ใครสไตล์มันครับอันนี้เรียกว่าสไตล์ยอดชายอัฐวีนะครับ ในการ จัดผลไม้อร่อยดีนะครับ หลังจากที่ จัดมะม่วงเสร็จแล้วเราก็จัดแตงโมนะครับ ค่อยๆจัดแตงโมใส่นะครับ ขึ้นตามขั้นตอนนะครับสุมือสุเว้นนะครับ ทำแบบนี้อยู่ทุกวันนะครับเพราะว่า จะต้องเตรียมของไปขายให้ลูกค้านะครับ ขาประจำรอทานอยู่นะครับ ฉะนั้นเราต้องเร่งให้มันได้เวลาเดิมที่ลูกค้าเคยซื้อเคยกินเคยทานนะครับ ถ้าเราออกผิดเวลาไปสักหน่อยนึงนี่นะครับ ธุรกิจตัวนี้ก็ มีสิทธิ์ที่จะไม่เข้าเป้าได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็น ทำงานไม่เป็นเวลานะครับ เข้าหาลูกค้าแต่ละกลุ่มไม่ถูกช่วงนะครับก็คือวันนั้นเราก็ จะขายไม่หมดนะครับ เพราะว่าเราไปไม่ทันลูกค้าตอนเวลาลูกค้าอยากจะกินนะครับอยากจะทานฉะนั้น ฉะนั้นก็ต้องรีบเร่งนะครับออกไปให้ทันใจลูกค้านะครับ กะว่าแบบบ้านเฮาก็คือฟ้าวฟ้าวนะครับต้องฟ้าวนะครับ ฟ้าวไปหาลูกค้าฟ้าวไปให้ท่านเงินฟ้าวไปให้ท่านทองนะครับ <laughs> กันบ่ฟ้าวไปผู้อื่นเอาหมดก่อนนะครับ แบบฉบับของ ผลไม้อร่อยดีกับแบบนี้นะครับไทยเนี่ยลาวเนี่ยปนกันนะครับพอมาอยู่เมืองเลยนะครับเป็น ลักษณะการบอกการจามันก็เป็นแบบนี้แหละครับไทยเนี่ยลาวเนี่ยปนกันไปนะครับเพราะว่าเฮา บ่ได้กำเนิดอยู่เมืองเลยโดยตรงนะครับ เฮามาอาศัยเมืองเลยเพิ่นอยู่นะครับ ฉะนั้นก็ต้อง หัดพูดหัดจาหัดเว้าให้มันคือเพิ่นครับ เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามนะครับโบราณเพิ่นว่าเนาะ อ่า พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะครับเฮ็ดไปนำเพิ่นล่ะครับเพิ่นบ่พาไปเฮ็ดแนวมันเดือดร้อนแนวมันผิดกฎหมายดอกครับค้าขายประเพณีเพิ่น กินอยู่เป็นหมู่เป็นเหล่านะครับเป็นพี่เป็นน้องนะครับ เพิ่นก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับสำหรับเมืองเลยนะครับครับผลไม้อร่อยดีของเฮาเนี่ยนะครับ ออกไปยามใดก็บ่เคยผิดหวังนะครับขี่รถออกไปขายพี่น้องปองปายเพิ่นก็อุดหนุนจุนเจือให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเสมอมานะครับตลอด เกือบสี่ปีมานี้นะครับ ครับข้าตาภาคข้าตาเว้าข้าตาคุยข้าตาโมอยู่ลืมแจ้งข่าวดีให้พี่ให้น้องทราบนะครับ ตอนนี้ผลไม้อร่อยดีนะครับเปิดแฟรนไชส์นะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยู่จังหวัดใดอำเภอใดนะครับติดต่อมานะครับ เรามีสูตรแฟรนไชส์นะครับ ที่จะขายนะครับ ร่วมกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับยอดขายประจำวันนะครับ ยอดขายประจำวัน สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ส่วนรายละเอียดลึกๆกว่านั้นถ้าสนใจติดต่อคอมเมนต์มาคุยกันทางแชทได้นะครับ เพราะว่าเป็นความลับ ความลับครับเป็นความลับ <laughs> เป็นความลับของผลไม้อร่อยดีกับผู้ร่วมธุรกิจนะครับอันนี้เราต้องคุยกันแค่สองคนนะครับ คุยออกอากาศบ่ได้นะครับผู้อื่นที่หูจักนำนะครับ ด้วยเหตุการณ์วิกฤตนะครับธุรกิจแบบนี้นะครับ ข่าวสาร บ่สามารถเฮ็ดให้รั่วไหลได้นะครับ ฉะนั้นสนใจนะครับคอมเมนต์มานะครับทักมานะครับ เกี่ยวกับแฟรนไชส์นะครับ คุยรายละเอียดกันนะครับ พี่น้องป้องไปผู้ใดสนใจอยากให้ลูกให้หลานค้าขายอยู่บ้านอยู่เฮียนนะครับบ่ต้องไปเฮ็ดงานไกลบ้านไกลเมืองนะครับ จะได้อยู่กับครอบกับครัวอยู่กับลูกกับเมียนะครับ อ่าถ้าไปอยู่ไกลกันบางเทียนะครับชีวิตคนเฮานะครับ มันก็บ่แน่บ่นอนนะครับ ไปเฮ็ดงานนำกันอยู่ดีๆอยู่กรุงเทพนะครับว่าเงินมันหน่อยพากันย้ายไปเฮ็ดงานอยู่พัทยาผัวมาเมียบ่มาครับอืม เป็นหยังครับก็เห็นไปหาเงินเนาะอืมหม่องใดสำบายหม่องใดมันนั่นก็ คือว่าครับไปสองมาหนึ่งนะครับไปสามมาสองสินะครับ การเดินทางนะครับชีวิต คนเฮานะครับมันบ่แน่บ่นอนฉะนั้น วิธีที่ดีที่สุดก็คือเฮาก็ป้องกันไว้บ่ให้มันเกิดได้นะครับเหตุการณ์แบบนั้นนะครับฮักลูกฮักเมีย ฮักผัวฮักลูกนะครับ อยากอยู่กับลูกกับเมียกับผัวนะครับอยู่บ้านอยู่ซองนะครับ นี่แหละครับ เป็นทางออกที่ชัดเจนเลยนะครับผลไม้อร่อยดีนี่แหละครับขายอยู่บ้านอยู่เฮียนนะครับ ขายอยู่บ้านอยู่ซองอยู่กับลูกกับเมียกับผัวนะครับ รายได้ก็บ่ต้องห่วงนะครับเดือนหนึ่งนะครับรายได้เฉลี่ยแล้วบ่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นะครับสำหรับ ท่านที่สนใจและขยันนะครับที่จะ ร่วมธุรกิจตัวนี้กับเฮานะครับ ผลไม้อร่อยดีนะครับอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นข้าวดีอีหลีเด้อครับอืม บ่ได้หลอกบ่ได้ลวงนะครับสำหรับผู้ที่ได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับสนใจก็ทักมานะครับ ทางผลไม้อร่อยดีของเราเปิดแฟรนไชส์นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ ห้า แปด นะครับ สนใจโทรมาถามรายละเอียดได้นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับฝากไว้นะครับผลไม้อร่อยดีแฟรนไชส์สวัสดีครับ